โดยทางปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะได้เปิดโรงเรียนเทศบาลตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง พร้อมขับเคลื่อนนโยบายสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา นายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดโรงเรียนเทศบาลตำบลเวียงตาลสังกัดเทศบาลตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางโดยมีนายชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางร่วมต้อนรับค่ะพร้อมด้วยบุคลากรทางการศึกษาคณะครูผู้บริหารท้องถิ่นประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีโรงเรียนเทศบาลเวียงตาลนะคะได้จัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลและระดับชั้นประถมศึกษามีการบริหารจัดการศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมของเด็กด้านร่างกายจิตใจสติปัญญาอารมณ์บุคลิกภาพเพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมให้กับเด็กที่มีอายุระหว่าง 3-5 ปี ปัจจุบันค่ะมีการพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่ตลอดจนการเรียนการสอนที่ทันสมัยมีนักเรียนจำนวน 62 คนค่ะบุคลากรครูจำนวน 6 คนด้วยกัน
โรงเรียนเทศบาลเวียงตาลได้ดำเนินการตามนโยบายของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ในเรื่องการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนในสถานศึกษา เพื่อขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา เช่น การขับเคลื่อนธนาคารขยะ การจัดทำถังขยะเปียก ลดโลกร้อนภายในสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลเวียงตาลแห่งนี้ถือเป็นความสำเร็จในเชิงประจักษ์ค่ะ จากการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของปลัดกระทรวงมหาดไทย และนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยได้เป็นอย่างดี อันจะเป็นการส่งเสริมด้านการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชน สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืนต่อไป